ทำไมมันด่วนขนาดนี้นะ งานทุกอย่างทำไมจะต้องด่วนนะ มีใครเข้ามาอะไรก็โอ้โหขอนู่นนั่นนั่นเต็มไปหมดเลยนะครับแต่ว่าเราเคยเจอเรื่องแบบนี้กันในชีวิตเยอะมากๆเลยโดยเฉพาะการทำงานนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าเรื่องที่เวลาใครมาขอความช่วยเหลือจากเราต่างๆเนี่ยนะ มันด่วนจริงหรือเปล่า แล้วความด่วนมันมีกี่ประเภทกันแน่นะครับ วันนี้จะมาไขคำตอบให้กับทุกคนฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ReadLabs Podcast นะครับ Podcast ที่เชื่อว่าหนังสือแต่ละเล่มจะให้อะไรกับพวกเราแต่ละคนออกไปทดลองใช้ในชีวิต และได้บทเรียนกลับมาแบ่งปันเล่าสู่กันฟังไม่เหมือนกันเลยครับ วันนี้อยู่กับเธมส์เหมือนเดิมนะครับ ผู้เขียนหนังสือเมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้า แล้วก็เจ้าของเพจ thinkต่างนั่นเองนะครับ วันนี้อยู่ในหนังสือที่ชื่อว่า AMinuteToThink นะเหมือนเดิมตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนที่สี่นั่นเองนะครับ อ่าก่อนหน้านี้นะสามตอนแรกเราคุยกันถึงเรื่องของโจรขโมยเวลาใช่ไหมคุยกันเรื่องของ เอ่ออะไรคือสิ่งที่ทำให้เราทำงานหนักจนเกินไปนะครับ แล้วก็แนวคิดในการที่เราจะสร้าง white space ให้กับตัวเองหรือว่าพื้นที่ว่างทางเวลาเนี่ยนะครับ เพื่อเราเอามาใช้สร้างความคิดที่ดีแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำงานได้อย่างชาญฉลาดนะวันนี้จะมาคุยกันต่อว่า คือไอ้สามตอนตอนแรกเนี่ยคือถ้าให้ผมสรุปมันคือการพูดถึงเรื่องของการเรียงลำดับความสำคัญนะครับ priority เนาะซึ่งการที่คุณจะมีเรียง priority ได้คุณก็ต้องตอบได้ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณสำคัญกับไม่สำคัญก่อนถูกไหมเราก็ตัดสิ่งที่ไม่สำคัญออก แล้วคุณก็จะได้เวลากลับมานะครับ เพื่อเอามาใช้คิดนะวางแผนทำงานที่อยู่ในภายใน invisible work เนี่ยเพื่อทำให้งานที่เป็น visible work ข้างนอกของคุณเนี่ยนะ ทำออกมาได้ดีขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันอีกถึงประเด็นหนึ่งแล้วนะสำคัญแล้วและเร่งด่วนล่ะเป็นยังไงนึกออกปะเวลาพูดถึงการทำงานที่ productive เนี่ยมันก็จะมีเรื่องพวกนี้แหละสำคัญไหมไม่สำคัญเร่งด่วนไหมไม่เร่งด่วนหรือเปล่าอะไรแบบนี้วันนี้อยู่ในเรื่องของความเร่งด่วนนะครับ ก็ อันดับแรกเวลาคุยถึงถึงเรื่องของความเร่งด่วนเนี่ยนะคือเวลาเรามี request ทุกอย่างเข้ามานะครับคือเราวางแผนการทำงานของตัวเองกันไว้แล้วแหละผมเชื่อแบบนั้นนะว่าในทุกวันเรามีแผนของตัวเองนะครับแต่ว่าหลายครั้งมันก็จะมี request สิ่งที่มันเป็นเรื่องเร่งด่วนเนี่ยเข้ามาจากหลายๆคนนะครับซึ่งไอ้เร่งด่วนเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่าเร่งด่วนจริงหรือเปล่านึกออกไหมเร่งด่วนสำหรับเขาจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าขอไว้ก่อนหรือเปล่าหรือว่าเรื่องที่ request มาเนี่ยมันจำเป็นต้องทำจริงหรือเปล่านะบางทีขอในเรื่องที่มันจำเป็นต้องทำมาก็ยังต้องมีเลยอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเรื่องที่เห็นว่าถ้าเราพยายามตั้งคำถามกับมันดีๆครับเราจะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปได้เยอะมากเลยนะ request พวกนี้นะครับคราวนี้ กลับมาดูว่าเวลาพูดถึงความเร่งด่วนเนี่ยนะมันมีกี่ประเภทนะครับ ก็คุณจูเลียตฟันนะครับเขาก็บอกว่าสำหรับความเร่งด่วนในมุมมองของเขาเนี่ยมันมีอยู่ด้วยกัน สาม ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งครับคือ not time sensitive หรือว่าเป็นประเภทประเภทที่มันไม่ได้ส่งผลต่อเอ่อเวลาไม่เกี่ยวข้องนะนึกออกไหมคือพอเวลาไม่เกี่ยวข้องปุ๊บมันก็จะย้อนแย้งในตัวเองแล้วนะว่าอ้าวแล้วทำทำไม แล้วทำไมต้องรีบทำใช่ไหมครับ หมายความว่าสิ่งที่เขา request เรามาหรือขอให้เรารีบทำมาเนี่ย เวลาไม่เกี่ยวข้องเนี่ยนะไม่มีผลเนี่ย ก็หมายความว่าคุณไม่ต้องรีบทำก็ได้ไง ซึ่งมันไม่ใช่ความเร่งด่วนจริงๆนะครับ นี่คือความเร่งด่วนในประเภทที่หนึ่งนะครับ not time sensitive นะครับ ประเภทที่สองครับทุกคนเขาเรียกว่า tactically time sensitive นะครับ หรือว่า speed ของการลงมือทำนะครับ ผูกโยงโดยตรงกับผลลัพธ์นึกออกไหมคือยิ่งทำเร็วผลลัพธ์ยิ่งมีผลดี อ่า ไอแบบเนี้ยก็แปลว่า เออ urgency จริงๆนึกออกไหมยิ่งทำเร็วยิ่งแก้ปัญหาได้นะครับ แบบนี้คือ urgency นะครับ แต่ทีนี้สิ่งที่เขาพยายามจะบอกเรากับทุกคนก็คือว่า อยากให้อย่าสับสนระหว่าง urgency กับ emergency <laughs> คือความด่วนกับความวิกฤตเนี่ยนะ ความฉุกเฉินเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ คือด่วนก็ด่วนนะใช่ แต่ว่ามันไม่ได้ฉุกเฉิน คุณสามารถที่จะลงมือทำอย่างสงบได้นะ คุณสามารถที่จะรับมือมันได้อย่างเขาเรียกว่าสุขุมรอบคอบได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้คือประเภทที่สองนะ ประเภทที่สามครับ emotionally time sensitive นะครับ ก็เป็นความด่วนทางเลยครับ ความใจอะทุกคนนะ คือไม่ว่าจะความด่วนทางใจนี่มันจะมาจากอารมณ์ที่มันอารมณ์ด้านดีหรืออารมณ์ด้านแย่นะครับ เช่น ความสงสัยใคร่รู้ อยากรู้เรื่องนี้มากเลยนะ กลายเป็นว่าต้องเอามาทำก่อน มา มา มารู้ก่อนนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นกังวลน่ะ กังวลเรื่องนี้มากเลยนะครับ ก็เลยต้องรีบเอามาแก้เอามาทำทั้งที่จริงๆแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ต้องรีบส่งก็ได้นะครับ หรือว่ารู้สึกว่ามีความกำกวมมากเลยเรื่องนี้ มันไม่ค่อยชัดเจนเลยว่า เอ๊ะ มันต้องแก้ยังไง ต้องทำยังไงนะ แต่ไม่ด่วนด้วยนะ นะครับ แต่ว่ามันเป็นความด่วนทางใจอะนะ เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจที่ยังไม่ได้เข้าไปทำความเข้าใจกับมันซะตั้งแต่วันนี้อะไรแบบนี้ครับ นี่คือแบบที่สามนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกเนาะ ก็เป็นเรื่องของความด่วนทางใจนะ มีทั้งอารมณ์ทางแง่ดีและไม่ดี มันก็มีผลต่อ ต่อความด่วนทางใจเราเหมือนกันนั่นเองนะ ก็นี่คือสามประเภทของความด่วนนะครับ คราวนี้เราทำยังไงอะเวลาเจอเรื่องความด่วนพวกนี้เข้ามานะครับ ก็จริงๆแล้วกลับมาสู่คอนเซปต์เดิมเลยนะครับทุกคนก่อนที่เวลามี request ใดๆเข้ามาเนี่ยมีเรื่องด่วนอะไรเข้ามาเนี่ยนะครับ อย่าเพิ่งตอบสนองกับมันโดยทันทีครับทุกคน ให้คุณคั่นเวลา นะก่อนตอบสนองไว้สักเล็กน้อยครับ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้เขาก็จริงๆมันเป็น white space แบบนึงแหละ แต่เป็น white space ที่มีระยะเวลาสั้นๆนะเพื่อให้คุณได้กลับมาตั้งคำถามนะครับ ตรึกตรองกับตัวเองนี่แหละว่าสรุปแล้วงานด่วนเนี้ยมันด่วนจริงๆหรือเปล่านะครับ ซึ่งถามว่าทำยังไงก็เนี่ยลอง remind ตัวเองด้วยด้วยแนวคิดของสาม category ของความด่วนนี้ดูว่างานที่เรากำลังเจอเนี่ยนะมันอยู่ในความด่วนในรูปแบบไหนหรือเปล่าในสามหมวดนี้นะครับ มันเป็น not time sensitive ไหมคือเวลาไม่ได้มีผลอะไรเลยก็แปลว่ามันไม่ด่วนไงนะครับ หรือว่าอย่างที่สองคือมันเป็น speed ของการลงมือทำมีผลต่อผลลัพธ์หรือเปล่า ถ้ามีหมายความว่าควรทำหรือเปล่าหรือว่าอันที่สามคือเอ้ยมันหรือว่าจริงๆแล้วเป็นตัวเราเองที่เรารู้สึกไม่สบายใจ นะครับ ซึ่งไอ้ความรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยแล้ว บางทีมันอาจจะ พอมันระลึกขึ้นมาได้มันอาจจะมีสติมากขึ้นนะอารมณ์ก็จะลดลงความคิดก็จะเข้าไปมากขึ้นคุณก็จะตระหนักได้มากขึ้นว่าเรื่องไหนควรจะต้องรีบทำหรือไม่รีบทำก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลานะที่จะต้องมีนะหลังจากที่มีความต้องการหรือมี request เข้ามาเนี่ยเราต้องมีเวลาในการคิดเรื่องนี้ด้วยนั่นเองนะครับ คราวนี้สมมุติเวลามีงานหลายๆประเภทที่มันด่วนเหมือนกันเนี่ยเข้ามานะครับ คือโอเคแหละการใช้ time frame เนาะหรือว่าช่วงเวลาที่ต้องการได้รับการส่งมอบงานมาเป็นตัวเรียงลำดับเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่อาจจะเหมาะสมก็ได้นะครับ แต่ว่าเทมอาจจะเพิ่มแนวคิดให้กับทุกคนนิดนึงแล้วกันนะว่าในมุมของเทมนะเทมว่าเวลาเราเรียงความด่วนของงานเนี่ยเราก็ยังต้องเอาแนวคิดบางอย่างเนี่ยมาจับเข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งเทมมีอยู่ด้วยกันสาม checklist ให้กับทุกคนได้ลองเอาไปใช้นะครับ อันนี้ไม่ได้อยู่ในหนังสือเนาะ checklist แรกนะเทมว่ามันคือมันต้องเป็นเราเท่านั้นที่ทำเรื่องนี้หรือเปล่า คือถ้ามันไม่ต้องเป็นเราก็หมายความว่าไม่ต้องทำก็ได้นี่หว่าให้ใครทำก็ได้เรียกไหมฮะนี่อย่างที่หนึ่งนะครับ อย่างที่สองนะครับเป็นงานที่สร้าง Impact ในระดับสูงหรือเปล่านะครับถ้าใช่หมายความว่าโอ้โหความเร่งด่วนนี้ยิ่งควรจะต้องรีบทำเอามาทำก่อนอันอื่นด้วยซ้ำนึกออกไหมครับถ้าไม่นับเรื่องเวลาซึ่งซึ่งมันด่วนอยู่แล้วนะนะอันนี้ก็ยิ่งเรียงลำดับเข้าไปใหญ่ว่าควรควรจะทำสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกนึกออกไหมอันนี้คืออันที่สองนะครับ มี Impact ต่อคนอื่นในระดับสูงหรือเปล่านะครับต่อองค์กรต่อผลลัพธ์ในระดับสูงหรือเปล่านะครับอย่างที่สามครับอย่างที่สามคนอื่นทำงานต่อไม่ได้เลยอะถ้าไม่ได้รับงานจากเราหรือเปล่าครับ ถ้าใช่ครับเอายิ่งเอาสามเรื่องนี้มารวมกันนะครับแล้วตอบใช่ใช่ใช่หมดเลยเนี่ยนี่คืองานที่คุณควรจะต้องรีบทำมันเป็นอย่างแรกเลยนะถ้าเกิดมีเรื่องเรื่องความด่วนเข้ามาด้วยนะครับก็อ่านี่ก็เป็นแนวคิดที่อยากจะมาแบ่งปันให้ฟังละกันหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะก็จบลงไปแล้วนะสำหรับหนังสือ AMinuteToThink นะครับของคุณจูเลียตฟันนะยังไงก็ สำหรับหนังสือเล่มนี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ตอนนะครับ วันนี้เป็นตอนสุดท้าย ถ้าใครยังไม่ได้ฟังตอนแรกก็ย้อนกลับไปฟังกันก่อนได้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะทุกคน แล้วก็เชื่อว่าน่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้หยุดนะคิดสักนิดหนึ่ง แล้วก็เอาเวลาไปใช้ในการเลือกว่าอะไรคือสิ่งที่คุณควรจะทำ หรืออะไรคือสิ่งที่คุณไม่ควรจะทำกันแน่นะครับ ก็จะทำให้ได้เวลาในชีวิตกลับมา แล้วก็เอาไปทำสิ่งที่มันดีต่อตัวเอง แล้วก็ดีต่องานอย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ทุกคนยังไงถ้าชอบนะก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดสิ่งที่เอามาเล่าให้ฟังแบบนี้ในทุกๆอาทิตย์นั่นเองนะครับ ก็ก่อนจะจากกันไปเหมือนเดิมครับ ฝากหนังสือของเธมส์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อการทำงานหนักไม่ใช่คำตอบของความก้าวหน้าครับ หนังสือที่ชวนทุกคนที่ทำงานหนักอย่างไม่ลืมหูลืมตา กลับมาตั้งคำถามเกี่ยวกับการทำงานหนักสมัยครับ แล้วทุกคนจะเข้าใจครับว่าไม่ต้องทำงานหนักจนจะเป็นบ้าก็ก้าวหน้าในชีวิตได้นะครับ หาได้ที่ ซี เอ็ด Book นายอิน Kinokuniya และ B2S นะครับ วันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในครั้งถัดไปครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ